น้องลำไย แม่
วันนี้พาใครมาคะ
วันนี้หนูจะพาคนที่เขาทำให้หนูมีวันนี้ค่ะ
โอ้ยพ่อแม่
พ่อแม่ดิพ่อแม่
พ่อแม่
แน่นอน
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาทำให้เราเกิดแต่หมายความว่าแบบว่าทำให้คนรู้จักเราจากเพลงผู้สาวขาเลาะค่ะใช่
เขาเป็นอะไรกับเพลงนี้
เขาเป็นคนแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะ
โอ้โห
เป็นคนแต่งเพลงเลย คนแต่งเพลงเลยเหรอ
ทำไมบอลยิ้มอย่างนั้น
พี่บอลทำหน้าอย่างนี้เลยอ่ะ
อ้าว
ไม่แล้วแกเอามาแกไม่รู้ว่าพี่บอลเขารู้จักหรือเปล่า
หนูไม่รู้
คนแต่งเพลงนี้เป็นผู้หญิง
จริงป่ะเนี่ยถูกไหมถูกไหม
เป็นผู้หญิง
ตอบว่าถูกไหม
ชื่อเล่นเป็นอวัยวะด้วย
รู้จักสองคน โอ้ยตายตาย
เขาดัง
เดี๋ยวพี่กิ๊ก
ชื่ออะไรนะงวงชื่องวง
คนบ้าอะไรชื่องวง
บอกเนี่ย
ชื่อแขน
คนบ้าชื่อแขน
แต่เป็นภาษาอังกฤษ
อามอย่างเงี้ยเหรอ
คือลำไยต้องพิจารณาว่าถ้าพี่บอลมา พี่อีทมาเขารู้จักไอ้น้องนี่หรือเปล่า
นี่ไง
นี่ไงคืออะไร
นี่ไง
นี่ไงอะไรล่ะ
พี่บอลมาทำไมอ่ะ
ก็รู้ว่าลำไยมาพี่บอกพี่อยากมาเจอลำไย
โอ้โหโดนคนแรกเลยอ่ะ
นี่เตรียมยกเลย
โดนคนแรกเลยอ่ะ
ให้พี่แบบแกล้งไม่รู้ให้พี่หอมหน้าผากทีนึง
ไม่ใช่
มาทำไม มาทำไม
บอกด้วยรู้จัก
งั้นหนูกลับก่อนนะ
เดี๋ยว
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาทายถูกกันหมดใช่ไหมหนูโดนนะหนูโดนนะ
แต่อาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าใส่ฟันเหล็ก
ถ้าเกิดทำโทษมันยังไงอ่ะดู
ทาหน้าเลยพี่ เขียนหน้าเลย
ขณะนี้ผมอยากจะบอกว่าติ๊กชีโร่หน้าตามีความหวังมาก
มีความหวังกับเพื่อน3คนนี้
อามชุติมาเป็นคนแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเขาอายุเยอะแล้วเหรอ
เป็นรุ่นน้องหนูปีหนึ่ง
18
เฮ้ย
นี่19
เด็ก18เลยเหรอ
ใช่
แต่งเพลงได้โด่งดังขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็น้องแต่งเพลงของตัวเองด้วย
อ๋อ
เขาก็เป็นนักร้อง
ตอนนี้คงไม่มีอารมณ์ตอบไปแล้วล่ะพี่มีความรู้สึกว่านะลำไยกำลังคิดว่าจะทาหน้าตรงไหนดีวะ
ไปพบกับน้องอามชุติมาครับ
อะไรครับคุณบอล
ยังไงฮะ
อามมาดี
อาม
โอ้โหทักทายกันใหญ่เลย
เฮ้ยทักทายเหมือนคนรู้จักอามเคยเจอพี่บอลไหม
ไม่เคยอะค่ะ
พี่ก็ไม่เคยเห็นเราด้วย พี่ก็ไม่เคยเห็นเราด้วย ใคร
สนิทกันไหมลำไยสนิทกัน
หน้าตาเหมือนไม่ค่อยสบายใจเลยหนู
พี่อย่า พี่อย่าทักพี่ เขาสบายใจอยู่ดูหน้าสิมีความสุขใช่ไหม
หน้ามีความสุขหน้าเธอเนี่ย
โอ๊ยเราจะไปตรงหนูยิ้ม
ยิ้ม
มันสนิทกัน
อย่านะอย่านะ
อะไรนะ
อายุ
สนิทกันหน่อย
สนิทกันหน่อย
คนแต่งเพลงไปงานคอนเสิร์ตด้วยกันให้มันสนิท
หนูไม่ต้องหลอกว่าไม่สนิท
ไปสนิทกันมายังไง
ก็ปีที่แล้วอะค่ะ
ปีที่แล้วเองเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งเข้าไปในค่ายใช่ค่ะ
เขาเข้ามาก่อน
เข้ามาก่อน
ที่เขาเล่ามาเป็นความจริงเลยใช่ไหม
นี่รุ่นน้องเหรอ
ใช่
รุ่นน้อง
ใช่ค่ะ
นี่รุ่นพี่
รุ่นพี่ปีเดียว
ไปสนิทกันเพราะว่าหนูเข้ามาอยู่ในค่ายมาที่หลัง
ใช่แล้วค่ะ
หนูเข้ามาในค่ายเริ่มเป็นนักแต่งเพลงหรืออะไรใด
ที่แรกอาจารย์ประจักษ์ชวนให้แบบมา ร้องเพลงด้วย
ๆอาจารย์ประจักษ์เหรอ
ใช่ค่ะ
ใครอาจารย์ประจักษ์
เป็นผู้จัดการของพี่ลำไย
รู้จักไหมอาจารย์ประจักษ์เฮ้ย
นี่เขาบอกว่า ฉันก็เพิ่งไปเจอมา
พี่ไม่เคยเจอตัวจริงของอามนะ แต่พี่เห็นในรูป
เอาแล้วไง
ผมบอกแล้วทำไมรู้ไหมคุณดู
ครับผม
เดี๋ยวนี้นะ คนเนี่ยความลับมันจะน้อยลงเรื่อยๆดูในโซเชียล
ดูในโซเชียลก็รู้อยากรู้ว่า
เคยลงรูปคู่กันไหมอาม
เคย
บ่อยค่ะ
บ่อยอ่ะใช้คำว่าบ่อย
ไปด้วยกัน
บ่อยเลยอ่ะออ่างไปแล้ววัวแหวนมาแทนเลยอ่ะ บอกตามตรงอ่ะบอกตามตรงอ่ะออ่างไม่อยู่แล้วอ่ะเจอกันบ่อยไหมบ่อยอ่ะ
คือช่วงนี้ออกอาการเป๋เลย
เป๋เลยอ่ะลำไยอ่ะ
ที่ดูแล้วกันอ่ะ
เราไปลงรูปคู่กับเขาเลยเหรออยู่ในอะไรบ้างรูปคู่เรากับเขา
อยู่ใน Facebook ค่ะ
อยู่ใน Facebook แล้วคิดว่าพวกพี่เขาจะเคยเห็นไหม
ไม่น่าจะเหลือ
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 แล้วเธอเป็นศิลปินด้วยป่ะเนี่ย
เป็นค่ะ
เป็นศิลปินเธอต้องยิ้มแย้มแจ่มใสดูสิเห็นไหมยิ้มสู้ชีวิตจะตายเธอต้องดูชื่อชีวิตเนี่ยคนเนี่ยคุณคิดดูจะเข้าหลักประหารอยู่แล้วยังยิ้ม
พี่สุเขาสงสัย
เรื่องอะไร
เอ๊ะทำไมน้องอามตัวใหญ่กว่าในรูปเยอะ
เด็กลูกมันก็ต้องตัวเล็กสิ
ในรูปตัวเล็กพี่
จริงมันคนละอย่าง
ปกติคนถ่ายรูปหรืออะไรมันต้องใหญ่กว่าจริง
รูปมันไม่อัปเดต ถ่าย7 ปีก่อน
อะไรนะรูปไม่อัปเดตเลยเขาไม่อัพหน้ามา
น้องอามมาแต่งผู้สาวขาเลาะได้ไง
ก็ตอนนั้นหนูไปคอนเสิร์ตนะคะกลับมาก็แบบเห็นเด็กๆแถวบ้านผู้สาวไทยบ้าน ไปก็
อ๋อเด็กแถวบ้านเขาเรียกผู้สาวไทยบ้านเหรอ
ผู้สาวไทยบ้าน
อ๋อชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
ใช่ค่ะคือเด็กพวกนั้นเขาเป็นเด็กที่ชอบเที่ยวอะค่ะ ชอบสนุก ใช่ก็เลยเป็นที่มาของเพลงผู้สาวขาเลาะ
ผู้สาวขาเลาะ
ตั้งใจแต่งให้ลำไยหรือเพลงนี้ตั้งใจแต่งให้ตัวเอง
ที่แรกอันนี้เราแต่งขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ
แต่งไว้เฉยๆยังไม่มีใครเอา
ยังไม่มีใครเอา
เสร็จแล้ว
คือเข้าไปอยู่ในค่ายแล้วทีนี้พี่เขาบอกให้แบบ ขอเพลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแต่งไว้แล้วไงค่ะก็เลย
มองหน้าเขาบ้างสิ
งอน
เราไปเห็นเขาเราเลยขอเพลงเขา
เขาไม่ขอเหรอคุณไปขอเขาไหมขอไหมลำไยไปขอเพลงเขาไหมหรือว่า
ก็แบบพูดเชิงๆว่าแบบอาร์มแต่งแบบเห็นว่าเขาแต่งเพลงได้ค่ะก็คือเขาแต่งอดีตเคยพังของเขาไว้อยู่แล้วแต่นี่พี่บอลขำอะไร
พี่บอลขำอะไรอ่ะ
คือขำว่า น้องก็ยังมีความมุ่งมั่นในการเล่าเนอะ ชอบอ่ะดีลูกอยู่กับการต้องเป็นแบบนี้
เราต้องมั่นใจลำไยเราอย่าไปสนใจ
ว่าการนั้นลำไยรู้หรือเปล่าว่าเขามีเพลงนี้อยู่
รู้ค่ะ
รู้เหรอเคยฟัง
เขาเคยร้องให้ฟังเหรอ
ก็เหมือนว่าแบบเขาอัดคลิปไว้ไงแล้วทีนี้คือแบบเขาอัดลงในโซเชียลค่ะคือหนูเห็นแล้วแหละ
แอมแต่งไว้กี่เพลงแล้วครับ
แต่งที่จริงอะแต่งเยอะค่ะ
เยอะมากกว่าเพลงเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าลำไยเอามาใช้เพลงเดียว
ใช่
ยังเหลืออีกหลายเพลงไหม
ก็เหลืออีกเยอะอยู่ค่ะแล้วก็เราก็ร้องเองอีก2เพลง
ที่เราแต่งเอง
แล้วเราออกไหมออกแล้วบ้างไหมเราอะ
เอาเป็นแค่ซิงเกิล
เป็นแค่ซิงเกิล
ใช่
เอา เพลงอะไรเพลงอะไรของเราอะร้องได้ไหมร้องให้พี่ฟังได้ไหม
ร้องได้ค่ะเอาซิงเกิลเลขซิงเกิลแรก
ซิงเกิลเลขเลยซิงเกิลเลข
โอ้ยถูกแล้ว
เหงาเหงา
แม่นค่ะเอาเพลงแรกอดีตเคยพัง อดีตเคยพัง
อดีตเคยพังอดีตเคยพังเอาเพลงนี้ได้ไหมอดีตเคยพังได้นะ
เปลี่ยนผู้บ่าวหลายเถื่อบ่แม่นว่าเบื่อบ่ได้งามพอเลือกได้ แต่พบกับไผฮักไผก็มีแต่ผิดหวัง
เสียงดีไหมเสียงดีไหม
ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้โอเคโอเคโอเค
เอาท่อนโกดดันดิโกดดัน
อันนี้เพลงของพี่เขาร้อง
ผู้สาวขา
เราแต่งไง
เราแต่งไง
เอาเราร้องได้แต่แบบมันไม่แบบโจ๊ะเหมือนพี่เขาไง
เอาแบบของเราเอาแบบสไตล์เราที่เราแต่งไว้แล้วลำไยไปทำเสียโอเค สไตล์เรานี่สไตล์เรา
บ่ได้โทรมาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาวอาย
เหมือนในคลิปเลย
เฮ้ยเราก็ร้องดีทำไมเราไม่เอามาออกเองอ่ะ
ก็ให้พี่ร้องแบบพี่ร้องโจ๊ก
ก็คือให้พี่ร้องไปแล้วก็เป็นเพลงของพี่เขาไปแล้ว
เรากะจะแต่งสไตล์นี้อีกไหม
แต่งค่ะแต่หนูไม่ได้ร้องเองเพราะว่าหนูไม่ถนัดเพลงเร็ว
เหรอ
ใช่
คุณอามครับ
ให้ถามคนละคำถาม
พี่เต่าแซ่บเวอร์รู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักเขาไม่รู้จัก
เขาเล่นอย่างเดียวเขาเล่นอย่างเดียว
เขาไม่รู้จัก
เขาเล่นอย่างเดียว
เขาเล่นอย่างเดียวไงพี่บอล
ที่คุณถ่ายรูปพี่เต่าแซ่บเวอร์
ที่คุณเดี๋ยวนะไอ้นี่ยิ่งพูดนะยิ่งสับสนเลย
สุนารีมีอะไรจะถามไหมครับ
นี่ค่ะไปห้องอัด สบายใจของครูสลาล่าสุดเนี่ยนานหรือยัง
รู้จักครูสลาก่อนเปล่าครูสลา
รู้จัก
ที่เขาชอบเอาผ้ามาพันคอ
ล่าสุดนานหรือยัง
ยังไม่นาน
ประมาณ
4-5 เดือน
4-5 เดือนพี่
โอเค
4-5 เดือนต้นปีประมาณต้นปีประมาณต้นปี
พี่ติ๊ก
เราภูมิใจมาก
พี่ฝากให้อามแต่งเพลงเป็นภาษาอีสานนะเพลงพี่อะมะนาวค้างคุดมนุษย์ค้างคาวได้ป่ะ
ได้ไหม
ได้
ตอบแค่ได้กับไม่ได้
ได้ค่ะ
แต่งได้ไม่ได้มันมีผลกับไอ้สองอันนี้ไหม
แล้วแต่เขาอะแล้วแต่เขา
เรามีวิธีการวิเคราะห์เราวิเคราะห์จากอะไรรู้ไหม
อะไรป๋า
พอเขาบอกว่าได้หรือว่าไม่ได้ปั๊บเราก็เก็บอันนี้มาวิเคราะห์แล้วสักพักเราก็จะดูสาม
ท่อนฮุกลูกหวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวถ้าเป็นภาษาอีสาน
วันใจห่างๆมนุษย์อีเกีย
เห็นไหมล่ะ
คนจังหวัดอะไรหนูจ๊ะ
อีเกีย
บึงการค่ะบึงการ
บึงการเมื่อกี้
อยู่ข้างหลังคุณลำไยก็จะถามว่าถามคุณลำไยว่าเมื่อคืนไปงานที่ไหนมาเขาตอบผมมาแล้ว
ครับ
ผมจะถามน้องอาร์ม
ครับ
คือปกติจะไปงานคู่กันเมื่อคืนไปคอนเสิร์ตที่ไหนมา
อุดรค่ะ
ที่ไหนนะ
อุดรค่ะ
โอเค อุดร
เล่นโดนแน่เนี่ย
คือน้องอามชุติมาตัวจริงหรือสับขาหลอกครับตอบ
แฟบ
ลอกเห็น
ชิโร่ชิโร่
เห็นเลย
คุณไป
ลอกเห็น
ผม
ลอกเห็น
อะไรจ๊ะ
พี่ติ๊กอ่ะจริงแล้วอ่ะไม่น่าเปลี่ยนได้เลย
หยิบสีผิด
ไม่ใช่
ตาสายตามือที่
ก่อนยกมาถามพี่
ไม่ใช่แต่พี่ติ๊กหยิบอันนี้แล้ว
ก่อนยกมาถามพี่จริงใช่ไหมแล้วแต่พี่แล้วแต่พี่
แต่เมื่อกี้พี่ติ๊กทำอย่างนี้อ่ะ
พี่ตอบจริงเมื่อกี้นี้พี่ยกจริงนะพี่ไม่ยกสับขาหลอกพี่ลอกเขาใช่ไหมอ่ะ
ผมบอกว่าผมหยิบอันนี้สีเขียวเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ดูว่ามันเขียนว่าอะไรแล้วพอหันมาดูอ้าวเขายกสีแดงกันหมดผมก็เลยยก
อันนี้นะ
ส่วนคุณอีทยกจริง
ผมยกก่อนเขาอีก
เขาออกมานี่เขาคุยกันคุณผมอยากจะบอกผมนึกว่าเขาเป็นตัวจริงนะเนี่ยที่คุณออกมาเนี่ย
เนี่ยถึงอยากให้พี่อยู่ในนั้นน่ะอยากให้พี่นั่งอยู่ในนั้น
ทั้งรายการนี้ไม่มีใครไปส่งดีกับผมเท่าไอ้ดูอีกแล้วตกลงสับขาหลอกเอาทำไมคุณคิดว่าสับขาหลอกผมยังนึกว่าคุณคิดว่าจริงไงเนี่ย
สายตาเขาล็อกแรกล็อกแรกไม่สนิทกันเลย
คุณบอกคุณรู้จัก
ก็นึกว่ารู้จักกันนะเนี่ย
เคยเห็นหน้าเขาไหม
เคยเห็นหน้าเขา
แล้วเป็นหน้านี้ไหม
คนละนะ
หน้าสิ
คนละหน้าเลยพี่ผมเป็นแฟนคลับน้องเขาอยู่
โอเคโอเค
ของสู่นี่มั่นใจมากเลย
คุณจริง
มั่นใจมาก
จากข้อไหน
เมื่อกี้ก็ถามว่าไปงานครูสลามา
ที่ถามว่าไปห้องอัดสบายใจสบายใจของครูสลานานหรือยังครั้งล่าสุด
5 เดือนต้นปี
ก็บอก5 เดือน
น้องเริ่มไม่สบายใจ
น้องเพิ่งไปมาประมาณ3 อาทิตย์น้องอาร์มก็ไปมาประมาณไม่เกิน3 อาทิตย์
นี่
เพราะว่าครูสลาก็โพสในไอจี
เขาอาจจะจำไม่ได้ก็ได้ไง
เวลาคนเรา
ไปหลายห้องอัด
คนเราเนี่ยบางทีพอมันเป็นตัวจริงเนี่ยดูซึ่งมีพี่เลือกอยู่คนเดียว
วัดดวงเอาเลยคนเดียวเลย
เหตุผลคุณหน่อย
เอาเลย
พี่บอลเนี่ยพี่บอล
เหตุผล
คือถามว่าตั้งแต่ออกมาปั๊บก็เห็นแล้วว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณ
บอกว่าคุณไม่เคยรู้จักเขานี่
ไม่เคยรู้จักแต่ว่าผมเนี่ยจะไปงานของพี่เต่าแซ่บเวอร์โดยที่มีน้องอาร์มเนี่ยไปเกือบทุก week ลำไยจะไปงานพี่เต่าเกือบทุก week แล้วรูปผมก็จะดูว่าวันนี้ใครเล่นวันนี้ใครเล่นผมเล่นต่อใครแล้วเขาเล่นคล้ายๆเราไหมเราจะเล่นฉีกหนี
ที่สำคัญเลยป๋าชัวร์เลยคือคนในวงการเนี่ยเราจะรู้ว่านักแต่งเพลงใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยคนไหนแต่งดีไม่ดีเราจะรู้เราจะดูแล้วเอ้ยเราอยากได้เพลงเขามั่งอะไรเราจะรู้
ต้องติดตาม
เลย
มันเป็นสังคมเดียวกันแล้วทีนี้พอเป็นสังคมเดียวกันเนี่ยเขาเวลาคนไหน
พี่ยกนี่ทำไมอ่ะ
ยังมีหน้ามาพูด
แกแล้ว
พี่ไม่ได้พูดอย่างนี้
ยิ้มกันหัวเราะกันก็จริงอ่ะ
ตอนนี้สับขาหลอกมาโชว์ใหญ่
นี่มันไม่ใช่สับขาหลอกใครนะสับขาหลอกทีมกันเอง
โอเคมาตอบว่าสับขาหลอก
หมดเลย
ทุกคนนะฮะ
ครับ
มาดูกันฮะคนนี้คืออาร์มชุติมาคนแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะให้หนูจริงหรือสับขาหลอกครับตอบว่า
สับขาหลอก
มันจะร้องไห้ตั้งแต่เดินออกมาแล้วสองคนนั้นบอกรู้จักแล้ว
รู้จักใช่ไหมขึ้นมาลูก
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยโอ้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 
แหมปัดเป้าที่เห็นเมียป๋าเดินเปิดโคนไม่เห็นปัด
เปิดโคนจะไม่ปัดได้ไงบ้ามันต้องอาบน้ำ
ใช้สายยางไอ้สายยางใหญ่ๆ
บ้าไม่ได้ล้างรถ
ตัวหนูไม่ใครเนี่ย
ตัวปลอม
หนู
ชื่อน้ำค่ะ
น้องน้ำ
สาวหทัยรัตน์มีหาด
ค่ะปีอะไรละ
ปี3ค่ะ
ไม่เคยแบบไปร้องเพลงของมหาลัยหรืออะไรใดๆอย่างงี้ร้องตามร้านอาหารอะไรใดๆอย่างงี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอแต่เสียงดีนะใช้ได้ไหม
ร้องเป็นด้วยนะ
ร้องเป็นเลยนะนี่พี่สุยังชมเลยเห็นไหมเคยประกวดร้องเพลงไหมลูกเคยประกวดร้องเพลงไหม
ประกวดของมัธยมอะค่ะ
อ๋อสมัยมัธยม
โอเคนี่ไม่ใช่ตัวจริงนะน้องน้ำหทัยรัตน์มีห้าครับขอบคุณมากครับน้องน้ำ
ขอบคุณค่ะเจอ
โชคดีอาม
แต่ผมบอกเลยไหมคืออึดอัดมากเพราะเราไม่รู้อยู่คนเดียวไง
พี่นึกว่าจริงใช่ป่ะ
ใช่ก็เห็นเขาเฮฮา
นึกว่าหลอก
มุกกิ้ววิ่งกัน
นึกว่ามันหลอก
ก็นี่ไงผมถึงบอกผมคิดแบบเดียวกับ
แหมพี่บอล
ติ๊กชีโร่เพราะติ๊กชีโร่ก็เห็นอ่ะพี่ผมถามจริงคือพี่เห็นเขาซุบซิบกันหัวเราะพี่นึกว่าจริงใช่ไหม
ก็ใช่สิ
นี่ไง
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 เราขำที่ขำกันหัวเราะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอ่ะเพราะว่ารู้ว่าหลอกไง
สรุปแล้ว3คนที่เขารู้เรื่องเรา2คนไม่รู้เรื่อง เด็ก โชคดีเป็นเด็กที่ลอกข้อสอบเก่งมากยกไป
เจอตัวจริงเลยครับพี่ น้องอามชุติมา
อายุถึง15ยังลูก
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วใช่ไหม
8แล้วค่ะ
กินข้าวเหนียวมากป่ะเนี่ยทำไมตัวเล็ก ตัวเล็กเลยนะจริงนะ
กินข้าวเหนียวแล้วตัวเล็กเหรอพี่
ไม่แน่ก็ไม่ได้กินแต่ข้าวเหนียวไงไม่กินเนื้อกินอะไรบ้างกลับไม่กินไง ตกแต่ข้าวเหนียวเลยจะอิ่มมากเพลงผู้สาวขาเลาะนี่ไปได้ไอเดียมาจากไหนอ่ะ
ก็ได้จากหน้าเวทีค่ะ
หน้าเวทีคือหมายว่าน้องๆเขามาเต้นกันเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แต่งจากชีวิตจริง
อย่างนี้เปล่า
สาวขาเลาะไง ก็ชีวิตจริงก็มีส่วน
คือแบบว่าผู้ชายเขามีแฟนอยู่ใช่ไหมไอเราก็ได้แต่แบบเลิกกันเมื่อไหร่อย่าลืมนะเกียบเลยนะที่บอกอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้จะแย่งนะแต่ว่า
รอ
อยู่นี่เขาเล่นกีตาร์ร้องเพลงได้เลย เราร้องเลยให้เขาร้องให้พี่ลำไยร้อง
อ่ะ
เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน บ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียน
ฟังเพลินๆธรรมดานะ
อ๋อมันมาจาก
การบอกกันบ้านบ่เคยมี ข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่บ่ฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน นั้นเป็นบุญบ้านใด พี่จอบแนบซ้อมเบิ่งอายุไกลผมว่าคุณ
โอเคแล้ว
ที่เป็นเวอร์ชั่น folk แล้วก็เป็นเวอร์ชั่น master มันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วเพลงเราอ่ะเพลงเราอ่ะ
เพลงเราเองมีไหม
เพลงเรา
อยากเห็นเราเต้นเลย
ดึงดาว
เอาตัวจริงอ่ะ
เต้นไม่
จริงว่ะไปดนตรีเอาเร็วเร็ว
เสียบุคลิก
เสียบุคลิกเราเหรอ
เสีย
บุคลิกเรานะเสียบุคลิก เฮ้ยเป็นคนเฮฮานะ
ปกติออกงานด้วยกันตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะส่วนมาก
พี่สุเขาถามว่าไปห้องอัดครูสลา ไปมาเมื่อไหร่
ล่าสุดเมื่อไหร่
ประมาณ2 อาทิตย์หรือเปล่า
2 อาทิตย์เนี่ย2-3 อาทิตย์
อาม
หนูนี่ใจตกอยู่ที่ตะตุ่ม
แต่งเพลงบนเรื่องทางเขาหน่อยดิแต่งเพลงบนเรื่องทางเขาหน่อย
ชำรุดมนุษย์ค้างคาว
หนูไม่เคยฟังเลย
เสียใจลุงเสียใจอะลุงเสียใจ ลุงไม่
เอางี้ แรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊ก ฟ้ายังมีมน
ฟ้ายังมี
ฟ้ามันยัง
ฟ้าก็ยังคึม
ฟ้าก็ยังคึม
ฟ้า
ยังคึม
ฟ้าก็ยังคึม
ฟ้ายังคึม
ฝนยังมีวันแล้ง
ฝนยังมีมือแรง
ฝนกับบ่ตกจักเทือ
ฟ้ายังมีคึม
ฟ้ามืดคึมฝนบ่ตกจักเทีย
โอ้ยใครว่างๆมาช่วยรำคาญทีเถอะ
ได้
อันนี้ตัวจริงของเราน้องอาร์มชุติมานะครับทั้งแต่งทั้งเป็นนักร้องด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะน้องอาร์ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้ดัง ขอให้ 400 ล้านวิว thank you หลายๆไปแล้ว
พี่ดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิ พี่กิ๊กโอเคนั่งบนโต๊ะ3 ขีด
3 ขีด
อ้าวหันแก้มขวามา
นี่ลำไยบอกว่า สนุกกันมากใช่ไหม
ตายตั้งแต่เลือกคนมาแล้ว
โอเคมาตรงนี้เนาะ
หนึ่ง
มีงานต่อด้วยดิ
พี่นี่แมวหรือฤาษี ดีๆเดี๋ยวโดนข้าง
อะไร
ไม่เอาขึ้นตรงนี้
พี่ไม่เคยเล่นเหรอญี่ปุ่นเขาจะเอาขึ้นข้างๆพี่ลงล่างทำไมอ่ะ
อ้าวแต่ก็ต้องลบดิ
เจอเลยผู้สาวหน้าแมว